โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องวัวลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจก Dream League Soccer 2022 mod ของ Full Team เชลซีนะครับผมเป็นการอัปเดตนักเตะล่าสุดนะครับฤดูกาลล่าสุดนะครับผมเดี๋ยววิธีการโหลด mod นี้ผมก็จะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคก่อนอื่นแล้วก็มาดูนักเตะใน mod นี้กันนะครับผม นี่นะครับผมกดเข้าไปเลย นี่ครับผมนักเตะก็จะมี ได้เรียงทีละตัวเลยแล้วกันนะครับคายฮาเวตนะครับผม โรเมลูลูกากูนะครับที่ย้ายเข้ามาในฤดูกาลนี้นะครับ มีเตมูเวเนอร์เมสันเมาส์นะครับเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโญ่นะครับผมเพิ่งได้นักเตะยอดเยี่ยมไปนะครับแล้วก็มีฮาคิมซีเยกนะครับผม ลูดิเกอร์นะครับเตียโกซิวานะครับคริสเตนเซนนะครับผมผู้รักษาประตูเป็น เมนดี้นะครับผม ผู้รักษาประตูสำรองนะครับก็จะเป็นเกป้าอาริสบาลาก้านะครับ และมีเวนชีเวลนะครับผม ซานะครับแล้วก็มี มาคัสอลอนโซนะครับ เซซ่าอัฟริเกลตานะครับผม แล้วก็จะมีโควาซิตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ย้ายเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น ซาอุนนะครับย้ายมาจากเอเลนติโกมาดริดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีโรบินนะครับผม คริสเตียนพูลิซิตนะครับ โอดอยนะครับผม เบเช่นะครับแล้วก็มี ลิสเจมนะครับ แล้วก็มีทีโวคาโอลัสนะครับแล้วก็ ดีวิดเบเกอร์นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็น ผู้รักษาประตูนะครับมาคัสเบทินี่นะครับผม ใน mod นี้ก็จะโปรเงินอยู่16ล้านนะครับส่วนของนักเตะก็ปลดล็อกทุกตัวนะครับผม กราฟิกข้างหลังก็จะเป็นเชลซี สวยงามประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม ส่วนโหมดออนไลน์ในโหมดนี้ก็เล่นได้ตามปกตินะ แล้วสนามก็จะเป็นสนามประมาณนี้นะครับ ก็ชื่อว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับตาม ชื่อของจริงเลยนะครับผม ชุดก็จะเป็นชุดฤดูกาลล่าสุดนะครับผม ฤดูกาล21ถึง22นะครับ โอเคก่อนจะไปดูวิธีการดาวน์โหลด mod นี้ ขอทุกคนมารับชมวิธี รับชมกราฟิกในการลงเล่น mod นี้ สักนิดหนึ่งนะครับผม มาครับผม เราเป็นฝ่ายบุกไปเยือนนะครับ ลูกากูไปไล่บอลและได้บอลมา แต่ยังจ่ายติดครับ บอลอยู่ที่จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่จะเลือก ออกมาที่คายฮาเวตและตัดเข้ามาข้างใน ถึงจอร์จินโญ่แล้วซัดไกลเรียบนี้เรียบร้อยครับผมสวยงามมากครับผม นักเตะยอดเยี่ยมยูฟ่านะครับผม ซัดอย่างสวยครับผม ดูครับผมหักเข้ามาแล้ว จอร์จินโญ่ยิงเสียบมุมนี้ นี่นะครับสำหรับกราฟิกในโหมดนี้นะครับ ความสวยงาม เต็ม5ดาวผมให้5เต็ม5เลยนะครับ นะครับผมมีสันเมาส์ได้อีกที สปีดขึ้นมาด้านซ้าย ตัดให้คายฮาเวตยิงเสียบเสาแรกครับผม คมจริงๆครับผมนักเตะเชลซี โอเคครับผมสำหรับกราฟิกอ่ะก็ขอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ทุกคนไปรับชมวิธี การดาวน์โหลด Dream League Soccer โหมดนี้ได้เลยนะครับผมป้าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด Dream League Soccer mod ของเชลซีก่อนนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็ทุกคนไปโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปมาก่อนนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ไฟล์นะครับผมเป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับผมพอทุกคนโหลด มาครบทั้ง 3 ไฟล์เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่แอป Z Archiver แอปตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับผม กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วก็ทุกคนเลื่อนหาตัวดาวน์โหลดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคพอกดเข้ามาแล้วก็ทุกคนเลื่อนหาตัว APK นะครับผมหน้าตากับชื่อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนกดแตะที่ตัว APK เลยครับ 1 ครั้ง แล้วมากด Intel นะครับผมตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับผม รอมันสักแป๊บแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ก็ทุกคนติดตั้งให้มันเสร็จ เรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วก็กดเสร็จนะครับผม โอเคพอมาติดตั้งเสร็จแล้วก็เลื่อนไปหาตัว Data นะครับผมหน้าตาของตัว Data ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดที่ตัว Data 1 ครั้ง แล้วกดแตกไฟล์ X Here นะครับ ตัวนี้นะครับผม รอมันแตกไฟล์นะครับ โอเคพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Data ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้างที่ตัวนี้นะครับผม กดคัดรูปกรรไกรนะครับ 1 ครั้ง กดจุด2จุด1ครั้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับผม Data นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ แล้วรอมันวางสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอมันวางเสร็จแล้วก็ไปกดที่จุด2จุดด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปตัวดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ทุกคนเลื่อนหาตัว OBB นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าตา OBB ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ทุกคนกด1ที่ แล้วกดแตกไฟล์นะครับ xx here นะครับผมตัวนี้ แล้วรอมันแตกไฟล์ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ทุกคน เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับผม ก็จะเห็นตัว OBB นะครับ ก็ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็กดค้างตรงนี้นะครับผม แล้วมากดคัดรูปกันไกลนะครับ แล้วก็กดจุด2จุดนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ แล้วเข้าไปที่ Android แล้วก็ OBB นะครับผม แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ รอมันวางนะครับผม โอเค พอมันวางเสร็จแล้วเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ถึง 200 Subscriber ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ